จะแล
มียา
อ๋อ อ่า อ่าโอชูเคนะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุฒปัจจยิโน จตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
W W
ตะเบอตะเบอตะเบอ
W W W
ตะเบอมีความสุขนะ
ครับผม
ตะเบอตะเบอ
W W
โอโชเคแข็งแรง
เชิญเลย
ไม่เจ็บไม่ป่วยอเมกินข้าวอที
ครับผม เอา ครับ กินน้ำ
อทีกินน้ำนะ
ครับผมครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วอ่ามีความสุข
ครับครับผม
อ๋อโอโชเค
ครับ เอาโจกเลยโจกเลย
อ่าตะเบอตะเบอ
W W ครับ
อ่า ชื่อ
สดโสแก
โซโซเกนะโซโซเก
ครับผมครับผมครับผม
โซโซเก
ครับ
โอเลเก
อ่าโอเลวีโอเลวี
โอเลเกโอเลเก
โอเลวีครับ
โอเลเก
ครับผม
อ่าอ่า
ครับ
ภาษาปากกยอน
ภาษาปกติ
<laughs> ภาษากะเหรี่ยง ปากปากกยอนะปากกยอแปลว่าอะไรปากกยอแปลว่า
ครับปกติ ปะเนาะเกลียนตัวนี้ปะกันเนาะ โอลาเนี่ยโป้
ปูอ๋อนี่เป็น
เนี่ยโป้
ครับ โปครับผม อ่า มะม่วงมะม่วง อ่า ปีใหม่อ๋อฝากกระปุก อ่ามะม่วงนี่อะไรภาษาปากกยอเลย
คูตาคูตา
ปูตา
คูตา
อ่ามะม่วง
ใช่
ปูตา
คูตา
โคโคซาโค
อ่าคูตา
โมซา
คูตา
โคซาเออโคซาโค มะม่วงนี่โคซาโคซา อ่า อ่า เออเพราะเพราะวี
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
เอาวีเอาวี
ครับผม
เอาตะเบอตะเบอตะเบอ
โอเลกี
โอเลเก แล้วโอเลเก